โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับโค้ชป๊อกนะครับใน Chillifit Channel เช่นเคย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคซึมเศร้ากับการออกกำลังกายนะครับ ต้องขอออกตัวตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่หมอนะครับ ผมเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการออกกำลังกายเฉยๆ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับเจอคนมากมาย แล้วก็ได้สอนคนมากมาย รวมไปถึงผู้ที่มีอาการซึมเศร้าด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นโรคซึมเศร้านะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องทำก่อนก็คือให้เราไปปรึกษาแพทย์ครับและเมื่อได้คำแนะนำจากแพทย์ซึ่งผมก็เชื่อว่าแพทย์ร้อยทั้งร้อยนะครับก็คงจะแนะนำให้คุณไปเริ่มต้นออกกำลังกายทำไมแพทย์ส่วนมากถึงแนะนำว่าให้เราไปเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายและมันสามารถช่วยให้หลายๆโรคเนี่ยดีขึ้นได้ร่างกายที่กำลังแย่ก็ดีขึ้นจิตใจที่กำลังแย่ก็ดีขึ้นด้วยครับและถ้าเกิดหากคุณอยากลดยานะครับการออกกำลังกายก็ยิ่งเป็นตัวเลือกที่ดีแน่นอนวันนี้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าประโยชน์ ห้า ข้อสำหรับการออกกำลังกายแล้วมันกระทบกับโรคซึมเศร้าไปในทางที่ดีขึ้นยังไงข้อแรกนะครับการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขครับอย่างเช่นเอนโดรฟินอะดรีนาลีนและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็ไป Google หาเอาได้แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเวลาคุณออกกำลังกายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้สึกแหละว่าเวลาออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยเพิ่งเสร็จเลยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมัน happy นะมันมัน fresh มันสดชื่นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะมันมีฮอร์โมนเหล่านั้นหลั่งออกมานะครับและเมื่อฮอร์โมนแห่งความสุขมันหลั่งออกมาเราก็จะมีความสุขถูกไหมพอเรามีความสุขเนี่ยมันก็ช่วยลดความเครียดและถ้าเกิดคุณมีความสุขและความเครียดลดน้อยลงนะครับมันก็มีประโยชน์กับโรคซึมเศร้าแน่นอนต่อกันมาที่ข้อที่สองนะครับก็คือคุณจะได้ไปเจอสังคมใหม่ๆเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับเราก็อยากจะไปจอยกันกับคนอื่นไปเจอไม่ว่าจะ เพื่อนแค่คนเดียวหรือว่าเพื่อนสองคนหรือว่าเพื่อนเป็นเป็นกลุ่มเป็นฝูงอย่างไปเล่นคลาสออกกำลังกายเนี่ยคุณก็ได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาและอย่างที่บอกไปว่าเราเป็นสัตว์สังคมนะครับเราย่อมโหยหาการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือว่า extrovert นะครับเวลาคุณไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ได้ระบายสิ่งที่คับข้องใจออกไปเมื่อเราได้ระบายสิ่งที่คับข้องใจออกไปแล้วโดยการไปเจอผู้คนมากมายหลากหลายสังคมเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนเรายกภูเขาออกจากอกครับเหมือนเราได้ได้แบบได้ระบายทำให้มันเบาขึ้นอย่างน้อยผ่อนหนักเป็นเบาก็ยังดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสังคมการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสังคมสำหรับบุคคลที่มีแต่พลังบวกครับทุกคนก็มาที่ฟิตเนสทุกคนก็ไปออกกำลังกายเพื่อที่อยากให้สุขภาพให้จิตใจของตัวเองดีขึ้นครับข้อที่สามนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหรือว่ามี self respect มี self confidence มี self esteem มากขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ย ใครหลายๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาหรือว่ามันยากหรือทำไม่ได้นะครับแต่ว่าพอเราได้ออกกำลังกายจริงๆเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นและสิ่งที่มันไม่ได้ยากเนี่ยมันทำสำเร็จได้ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะง่ายแค่ไหนแต่ว่าความสำเร็จเล็กๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราภูมิใจได้ยกตัวอย่างเช่น ตอนผมเรียนจบเนี่ยผมก็ไปรับใบปริญญาบัตรใช่ไหมครับตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออภูมิใจมากบรรยากาศในวันนั้นการถ่ายรูปการขึ้นไปเวทีไปไปรับปริญญารับใบปริญญามาเนี่ยเออมันภูมิใจมากนะครับแต่พอเรามานึกผ่านมาสิบปีเรามานึกตอนนี้ เออทุกคนมันก็ได้เหมือนกันนี่ ได้ทั้งเป็นพันๆไม่นับว่าทั้งประเทศนี่เผลอๆได้เป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วไปภูมิใจเรื่องอะไรในเมื่อคนมีไอ้ใบเนี่ยเหมือนเราเลยเยอะมากเลย และยิ่งจบออกมาในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ อ่ะพูดไปเดี๋ยวก็คุกอีกไม่ได้ครับอ่ะย้อนกลับมาที่การออกกำลังกายนะครับสมมุติว่าเราไม่เคยยกน้ำหนักได้สิบกิโลมาก่อนเลยเราเคยยกสองโลสองโลมาตลอดพอคุณไปเริ่มออกกำลังกายนะครับคุณยกจากสองเป็นสี่ สี่เป็นหก หกเป็นแปด แปดเป็นสิบแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยก็คือความสามารถใหม่ๆทักษะใหม่ๆความแข็งแรงใหม่ๆในตัวเนี้ยพอเรารู้ว่าเฮ้ยเราก็ทำแบบนั้นได้มันก่อให้เกิดความภาคภูมิใจครับและมันก็จะส่งผลให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นและสิ่งนั้นไม่ใช่หรอครับที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าต้องการก่อนที่จะไปฟังข้อที่สี่นะครับอย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับต่อกันมาข้อที่สี่นะครับมันทำให้สุขภาพกายของคุณดีขึ้นซึ่งข้อนี้มันก็ชัดๆอยู่แล้วทุกคนเมื่อไปออกกำลังกายนะครับก็จะมีสุขภาพดีขึ้นไม่มีใครที่ไปออกกำลังกายแล้วสุขภาพแย่ลงยกเว้นว่าคุณออกผิดท่าอ่ะมันมีคำกล่าวไว้นะครับว่าจิตใจที่แข็งแรงเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่อ่อนแอได้พูดให้ฟังง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้คุณคิดว่าคุณจะมีสุขภาพจิตที่ดีหรอครับ คุณจะสบายใจหรอครับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คุณจะสบายใจหรอครับที่ต้องมีคนคอยมาพาคุณเข้าห้องน้ำคนมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำคุณ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแข็งแรงคุณมีอายุที่ยืนยาวคุณสามารถปฏิบัติอะไรต่างๆคุณช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยคุณก็จะมีความภาคภูมิใจของตัวเองมันก็ก่อเกิดให้เป็นจิตใจที่แข็งแรงที่อยู่ในร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าทำให้ร่างกายตัวเองอ่อนแอเพื่อที่ร่างกายที่แข็งแรงของคุณเนี่ยมันจะได้เป็นที่อยู่ของจิตใจที่แข็งแรงครับตัดกันมาที่ข้อที่ห้านะครับมันจะทำให้เรามีเวลาหมกมุ่นกับสิ่งต่างๆน้อยลงเพราะว่าเวลาเราเป็นโรคซึมเศร้านะครับเรามักจะคิดมากเรามีความกังวลกับสิ่งต่างๆมากมายในสังคมรอบๆตัวเรานะครับแต่เวลาที่คุณไปออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดคุณออกในความเข้มข้นที่มันหนักมากพอจังหวะที่คุณกำลังยกของหนักมากๆหรือว่าคุณกำลังเหนื่อยมากๆนะครับ ถ้าคุณเคยทำเนี่ยเชื่อผมเถอะคุณคิดอะไรไม่ออกหรอกจังหวะนั้นน่ะใจคุณน่ะหัวคุณต้องมานั่งโฟกัสกับสิ่งตรงหน้าต้องยกน้ำหนักนี้ขึ้นมาให้ได้ถ้าเกิดคุณไปคิดเรื่องอื่นปุ๊บรับรองครับเหล็กทับคอตายแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมันก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงที่คุณได้เอาใจคุณเนี่ยออกไปจากเรื่องที่มันเครียดๆไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องอื่นมีสมาธิกับของตรงหน้าใจคุณก็ได้พักจากความวิตกกังวลเหล่านั้นนะครับและในหลายๆครั้งนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีในการที่จะทำให้อะไรอะไรก็ตามมันดีขึ้นนะครับคิดอะไรไม่ออกเนี่ยให้ไปออกกำลังกายไว้ก่อนส่วนตัวผมแนะนำแบบไหนการออกกำลังกายที่คุณควรเริ่มคุณควรเริ่มจากการ weight training ครับเพราะว่า weight training เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับเขาเรียกว่าเรียนรู้ได้ง่าย คนสอนก็สอนง่าย เราสามารถปรับระดับตั้งแต่เริ่มต้นจากเบาๆ ค่อยๆไต่ขึ้นไปถึงหนักได้ค่อนข้างแม่นยำครับถ้าหากคุณไปเริ่มต้นด้วยอะไรที่มันยาก อย่างเช่นการเต้นอะไรพวกนี้ การเต้นเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดในระดับ professional นะครับ มันจะค่อนข้างตามยากนะครับ เพราะว่าผมเคยเต้นแล้วมันก็แบบโห เดินเข้าไปคลาสเต้นวันแรกเนี่ย คนอื่นเขาเต้นกันปั๊บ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 เรานี่แบบตามไม่ทันเลยนับหนึ่งสองนับจังหวะยังไม่ลงเลยอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิด คุณเป็นโรคซึมเศร้านะครับ แล้วคุณไปเริ่มครั้งแรกเนี่ย แล้วคุณ fail หรือว่าคุณรู้สึกล้มเหลวเนี่ย หรือว่ามีญาติพี่น้องเนี่ยให้ไปเริ่มสิ่งที่มันยากๆก่อนเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันล้มเหลวเนี่ย แน่นอนครับ เขาก็จะไม่ไปทำอีกเลย ก็จะเลิกทำไปเลย แล้วซ้ำร้ายนะครับยังไงทำให้เครียดกว่าเดิมอีก อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ การออกกำลังกายมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกำลังเป็นโรคซึมเศร้านะครับ หรือว่าคุณมีคนในครอบครัว หรือว่ารู้จักใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ คุณต้องรีบแนะนำให้เขาไปเริ่มออกกำลังกายพรุ่งนี้เลยนะครับ หรือตัวคุณเองนะครับ คุณที่กำลังดูอยู่เนี่ย พรุ่งนี้คุณต้องเริ่มออกกำลังกายได้แล้ว อย่ารอปีหน้า อย่ารอสองปีหน้า อย่ารออาทิตย์หน้า พรุ่งนี้ไปทำเลยครับ หรือถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ใน channel ของผมเนี่ย มีวิดีโอการออกกำลังกายให้เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ และสามารถทำตามได้เลย ทุกท่าเป็นท่าที่ไม่ยากครับ แล้วก็มีคำอธิบายทุกท่าเอาไว้ให้รับฟังกันด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ทั้งคนที่เป็นโรคซึมเศร้า และคนที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า จะนำเรื่องดีๆอย่างนี้มาบอกกันอีกนะครับ สวัสดีครับ